สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูโยเสนอเรื่องคำไวพจน์นะครับ วันนี้ครูโยจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะครับ จัดทำคลิปวิดีโอโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ครูโยมาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ในฮอกวอตส์นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ไปมาลาไหว้ให้นักเรียนทั้งหมดประนมมือเลยนะครับ แล้วก็กล่าวบทวันทาพร้อมกันดัง ๆนะครับ ให้เพื่อนบ้านได้ยินกันให้หมดเลยนะครับ 7-8 ซอยให้ได้ยิน ให้ลั่นไปเลยนะครับกล่าวพร้อมกับครูโยนะ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัตน์และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า เก่งมากๆเลยครับ วันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เกมดีๆนะครับ จากเพจภาษาไทยบายครูโอ๊ตด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะ นี่ Are you ready พร้อมกันหรือยังเด็กๆ วันนี้รายวิชาภาษาไทยป.6 นะครับ การมอบหมายงานของครูโยก็คือ 1. เตรียมสมุดมอบหมายงานนะครับ ก็คือสมุดวิชาภาษาไทยนะครับ หรือสมุดอะไรก็ได้นะครับ เตรียมมาเลยนะลูกนะ 2. เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ วันที่แล้วก็วิชาให้เรียบร้อย 3. หัวข้อวันนี้คือคำไวพจน์นั่นเอง 4. เขียนข้อเลขไทย 1-10 ข้อนะครับ วันนี้เกมมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับ คำไวพจน์ คำไวพจน์คืออะไรนะนักเรียนครูโยอยากจะบอกว่าคำไวพจน์เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวของนักเรียนมาตั้งแต่เกิด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะปรากฏในอะไรลูก จะปรากฏในโคลงฉันท์กาพย์กลอน ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะซึมซับประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าครูโยบอกนักเรียนจะบอกว่า อ๋อครูนี่มันคือคำไวพจน์หรอถ้าพร้อมแล้วลุยเลย นักเรียนคำไวพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ตรงกันหรือคล้ายกันมากๆ แต่เขียนและออกเสียงต่างกัน เช่นอะไรครูโยจะยกตัวอย่างคำไวพจน์ของคำว่าน้ำนะ นักเรียนน้ำมีคำไวพจน์อะไรบ้าง ได้แก่ คงคา ธารา ชลธาร ชลาลัย ชลธี ชโลธร เป็นต้น เห็นไหมเอ่ย คำเหล่านี้ทั้งหมด แปลว่าน้ำเหมือนกันทั้งหมดเลย ต่อไปอีกคำหนึ่งนะ คือคำว่าดอกไม้ คำไวพจน์ของดอกไม้มีอะไรบ้างนะ ได้แก่ มาลี บุพชาติ บุปผา โกสุม พกามาศ บุหงา นะจ๊ะ โอ้โห ถ้าพร้อมแล้วนะ วันนี้เกมของครูโยเป็นอย่างไรครูโยอธิบายก่อนนะ ครูโยจะมีรูปมาให้ แล้วครูโยก็จะบอกว่ารูปนั้นคืออะไร แล้วก็จะมีคำมาให้ทั้งหมด3คำ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำหนึ่งคำให้ตรงกับความหมายตรงกับภาพนั่นเอง แล้วก็ให้เวลาเพียงแค่ 5 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว let's go ข้อ 1 คำที่มีความหมายตรงกับภาพ ภาพนี้คือภูเขานะครับ ก็มีมาให้ 3 คำ คำที่ 1 สาคร คำที่ 2 มเหยง คำที่ 3 วายโย จับเวลา ข้อนี้คำตอบก็คือ มเหยงนั่นเอง มเหยงแปลว่าภูเขานะครับ ส่วนคำว่าสาครเนี่ยแปลว่าแม่น้ำนะครับ นักเรียนมีจังหวัดจังหวัดหนึ่งลงท้ายด้วยสาครคืออะไร คือจังหวัดสะสะสะสมุทรหมุดหมุดหมุด สมุทรสาครนั่นเอง แสดงว่าเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าวายโย วายโยแปลว่าลมนั่นเองนักเรียน วายโยนักเรียนจำครูโยนะ มันจะมีการท่องคือ วายโยวายุพายุเห็นไหมมันคือลมนั่นเอง อันนี้คือเทคนิคในการจำนะครับ ต่อไปไปต่อที่ข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 คำที่มีความหมายตรงกับภาพ ภาพนี้ก็คือแม่น้ำนั่นเองนะครับคำที่ 1 ที่มีให้เลือกนะครับ รัตนา คำที่ 2 นิรุบล คำที่ 3 ชโลธร จับเวลา คำตอบก็คือ ชโลธรนั่นเองนะครับและอีก2คำแปลว่าอะไรอะครูเดี๋ยวครูโยจะบอกนะจ๊ะ เดี๋ยวย้อนก่อนนะเดี๋ยวครูโยจะบอกนักเรียนรัตนาเนี่ยแปลว่าแก้วนะครับนักเรียน ถ้าครูโยบอกว่าพระรัตนตรัยคือแก้ว3ดวงหรือแก้ว3ประการรัตนารัตนะมีความหมายเหมือนกันนะครับต่อไปนิลุบลนิลุบลแปลว่าดอกบัวนั่นเองนะครับต่อไปไปต่อที่ข้อ3นะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้คือไฟ นะครับครูโยให้มาทั้งหมด3คำคำที่1คืออัคนีคำที่2ประภัยคำที่3สไลจับเวลา คำตอบคือ ข้อนี้ไม่น่าจะมีคนตอบผิดนะครับ คืออัคนีนั่นเองนะครับส่วนประไพแปลว่างามงดงามนะครับส่วนสไลแปลว่าเขาหินนั่นเอง ต่อไปไปต่อที่ข้อ4นะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพภาพนี้ก็คือดอกบัวนะครับคำแรกที่ให้คือหฤทัยคำที่2สาโรธคำที่3เมธินีจับเวลา คำตอบก็คือ สาโรธนั่นเองนะครับส่วนหฤทัยแปลว่าหัวใจหรือดวงใจนะครับเมธินีแปลว่าแผ่นดินนั่นเองนะครับ ต่อไปไปต่อที่ข้อ5นะครับครึ่งทางแล้วคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้ก็คือฟ้านั่นเองฟ้าท้องฟ้านะครับคำแรกก็คือสุรบทคำที่2บุหลันนะครับคำที่3พระสุนทราหรือพระสุนทรานะครับ จับเวลา ข้อนี้ตอบข้อ สุรบทนั่นเองสุรบทแปลว่าฟ้าหรือท้องฟ้านะครับส่วนบุหลันเนี่ยแปลว่าพระจันทร์ดวงจันทร์ดวงเดือนนะครับส่วนพระสุนทราหรือพระสุนทราเนี่ยแปลว่าแผ่นดินเพราะว่ามาจากคำว่าพระสุธานั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่6นะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้ก็คือป่านั่นเองนะครับ คำที่1คืออารันคำที่2พาเหรียงนะครับคำที่3มัคควานนะครับจับเวลา คำตอบก็คือ อารันนั่นเองอารันแปลว่าป่านะครับส่วนพาเหรียงแปลว่าฝนนะครับส่วนมัคควานเนี่ยแปลว่าพระอินทร์นะครับองค์สีเขียวๆนะครับพระอินทร์นั่นเอง ต่อไปข้อที่7นะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้ก็คือดวงจันทร์หรือพระจันทร์นะครับก็คือภาษาอังกฤษคืออะไรลูก moon นั่นเอง MOON moon นะครับ มีให้เลือก3คำคำที่1รัชนีกรคำที่2กุมภาคำที่3กันยาจับเวลา คำตอบคือ รัชนีกรนั่นเองรัชนีกรหมายถึง ดวงจันทร์นะครับส่วนกุมภาเนี่ยแปลว่าจระเข้นะครับกันยาแปลว่าสาวน้อยนะครับ ไปต่อที่ข้อ8กันเลยคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้ก็คือลมนั่นเองนะครับโอ้อ่านยากหมดเลยนะอ่ะคำแรกอ่านว่าขยนนะครับคำที่สองอ่านว่าอนนคำที่สามอ่านว่าอสูรนะครับให้เลือกเลยจับเวลา คำตอบคือ ขยนนั่นเองนะคะแปลว่าลมนะครับส่วนอนนท์แปลว่าไฟนะครับเร่าร้อนดั่งอนนท์นะครับไฟ ส่วนอสูรเนี่ยคือยักษ์นั่นเองนะครับ ต่อไปต่อที่ข้อ9นะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพภาพนี้ก็คือเมฆฝนนะครับคำที่1ที่มีให้นะครับไพรินคำที่2พารนคำที่3พลาหกนะครับจับเวลา คำตอบคือ พลาหกนั่นเองนะคะแปลว่าเมฆฝนนะครับ ส่วนไพรินเนี่ยแปลว่าข้าศึกนะครับแล้วก็พารนแปลว่าช้างนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับภาพนี้ก็คือดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์นั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ sun นะครับ S U N sun นะครับคำที่มีให้ก็คือคำที่1สุวรรณคำที่2ธาราคำที่3พานุนะครับจับเวลา คำตอบก็คือ พานุนั่นเองพานุแปลว่าดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์นะครับส่วนสุวรรณเนี่ยแปลว่าทองนะครับถ้าครูโยบอกว่าสุวรรณภูมิแปลว่าอะไรก็คือแผ่นดินที่เป็นทองนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยต่างชาติเนี่ยบอกเราว่าเราเป็นเมืองสุวรรณภูมิเพราะว่าเรามีรวงข้าวเต็มไปหมดทั้งประเทศเลยเวลาเครื่องบินเนี่ยขับผ่านประเทศเราประเทศเราก็จะเห็นเป็นหูระยิบระยับของรวงข้าวเขาก็เรียกเราว่าเป็นสุวรรณภูมินั่นเองนะครับส่วนธาราเนี่ยแปลว่าสายน้ำหรือลำธารนั่นเอง ครบแล้ว10ข้อนะครับระดับความสามารถทางภาษาไทยของนักเรียนอยู่ในระดับอะไรกันนะ ใครได้9ถึง10คะแนนนะครับก็อยู่ในระดับความสามารถทางภาษาไทยคือ ดีเยี่ยมนะครับ ถ้าใครได้7ถึง8คะแนนก็จะอยู่ที่ระดับดี ถ้าใครได้5ถึง6คะแนนก็จะอยู่ที่ระดับ พอใช้ส่วนถ้าใครได้0ถึง4คะแนนก็อยู่ในระดับปรับปรุงนั่นเองถ้าใครได้คะแนนน้อยก็ไปดูต้นคลิปแล้วก็เรียนรู้กันใหม่ครูโยเชื่อว่านักเรียนต้องได้10คะแนนเต็มแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับข้อคิดที่ครูโยจะฝากเอาไว้นะครับ ก็คือเกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเด็กๆ